ถ้ามีใครถามโค้ชว่าไอ้ธุรกิจที่โค้ชกำลังสอนกำลังทำอยู่เนี่ยใช่ธุรกิจขายตรงไหมโค้ชตอบได้เลยค่ะว่าไม่ใช่ นะไม่ใช่นะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้จักการตลาดและรู้จักช่องทางการตลาดเราแทบจะมองการตลาดบนโลกใบนี้ออกหมดเลยเพราะมันคือพื้นฐานการตลาดจริงๆถามโค้ชว่าการตลาดคืออะไรการตลาดตอบกันแบบเยอะแยะเข้าใจยากมากมายเลยแต่โค้ชเข้าใจมันแบบง่ายๆว่าการตลาดคือการที่ใครคนใดคนหนึ่งทำให้สินค้านั้นเคลื่อนจากบริษัทผู้ผลิตไปถึงมือผู้บริโภค ใครทำให้สินค้านั้นเคลื่อนคนนั้นทำการตลาดเคลื่อนผ่านไหนเคลื่อนผ่านช่องทางการตลาดซึ่งจริงๆแล้วนะคะบนโลกใบนี้มันก็มีแค่5ช่องทางนะคะนะช่องทางแรกคือช่องทางค้าปลีกนะคะช่องทางค้าปลีกก็เหมือนที่เราคุ้นเคยนะเป็นทั้งออนไลน์และเป็นทั้งออฟไลน์ได้นะคะมียี่ปั๊วมีซาปั๊วแน่นอนเลยนะคะก็คนที่ถือทุนก้อนใหญ่นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะมีสต็อกเล็กสต็อกกลางแล้วก็มี affiliate อยู่ข้างล่างนะคะ แบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นเราต้องมีทุนนะคะเราจะสต็อกสินค้าเองหรือเราจะสต็อกไว้ที่บริษัทเราก็ยังต้องสต็อกอยู่ดีถ้าเราไม่อยากสต็อกสินค้าเราก็จะเป็นหน่วยเล็กที่สุดของการตลาดช่องทางนี้คือเป็น affiliate ไงคะ แปลว่าเป็นนายหน้านะคะเอาว่าค่อยคุยกันแล้วกันส่วนที่2ก็คือขายตรงขายตรงคือช่องทางนึงนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ขายตรงก็ขึ้นออนไลน์เหมือนกันนะคะเพราะออนไลน์มันคือช่องทางการสื่อสารช่องทางที่เราจะให้เราได้พบปะผู้คนใช่ไหมงั้นขายตรงก็คือการที่เรานะคะ นำเสนอสินค้าหรือ Product ออกไปแล้วเขาก็ซื้อสินค้ากับเรานะคะอันนี้ตรงๆเลยขายตรงนะคะซึ่งแน่นอนค่ะทักษะที่ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าหรอกแต่เราต้องมีทักษะการขายที่ดีเยี่ยมเลยนะคะถ้าใครมีทักษะตรงนี้นะคนนั้นรวยแน่นอนนะคะเพราะคนที่อยู่ในช่องทางนี้แล้วทำขายตรงและเก่งเนี่ยฮะอยู่ที่ประมาณ 10% เนี่ยเขารวยแน่นอนนะคะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบขายนะคะอ่ะมันก็เลยมาตกลงในช่องที่3ช่องที่3คืออะไรคะคือ การตลาดหลายระดับชั้นหรือเรียกกันว่าการตลาดบอกต่อนะคะ multi-level marketing แปลว่าช่องทางนี้ไม่มีคำว่าขายอยู่ในนั้นนะคะเป็นการสร้างองค์กรหนึ่งนะคะ multi-level คือแผนการจ่ายผลตอบแทนหลายระดับชั้นก็แปลว่าจ่ายหลายหลายชั้นลงไปซึ่งวิธีการทำก็แตกต่างกันไปนะถ้าเราอยู่ช่องทางนี้เราไม่จำเป็นจะต้องขายสินค้าเราไม่ต้องเก่งทักษะขายสินค้าก็ได้แต่สิ่งที่ต้องรู้คือวิธีการสร้างองค์กรมีจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งขึ้นมาร่วมกันแล้วมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นองค์กรและสินค้าก็คือเคลื่อนผ่านช่องทางนี้อันนี้เรียกว่าขายแบบ MLM คือขายแบบไม่ขาย <laughs> ขายผ่านองค์กรเนี่ยนะ ช่องทางที่4คือบริษัทเลือกที่จะทำการตลาดเองโดยไม่ผ่านนักการตลาดช่องทางนี้ก็คือบริษัทนะคะใช้สื่อต่างๆแต่บริษัทจัดส่งสินค้าเองแปลว่าส่งตรงจากบริษัทผู้ผลิตถึงผู้บริโภคเลยโดยใช้ช่องทางออนไลน์ช่องทางทีวี เข้ามาจัดส่งสินค้าให้นะคะ เห็นไหมและช่องทางที่ 5 คืออะไรคะออนไลน์ไงคะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดามากๆเลย ถ้าใครไม่ขึ้นออนไลน์นะคะ วันนั้นเรากำลังตกเทรนด์ตกยุคไปแล้ว แต่เราจะขึ้นออนไลน์ด้วยอะไรล่ะคะ เราจะขึ้นออนไลน์ด้วย เครือข่ายขายปลีก เราจะขึ้นออนไลน์ด้วย ขายตรง หรือเราจะขึ้นออนไลน์ด้วย MLM อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เราต้องมาทำความเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับธุรกิจประเภทไหน ดังนั้นถ้าเราแยกมันไม่ถูก แล้วเราจะเอาตัวเองไปขึ้นตรงนั้นได้ยังไงคะ สำหรับโค้ชแล้วนะคะโค้ชฟันธงเลยว่าสิ่งที่โค้ชทำหรือ SCS Training Course เราสอนแผนการตลาด สอนพื้นฐานการตลาดให้ และเป็นทีมที่รวมตัวกันขึ้น เพราะเราอ่ะไม่ถนัดงานขายสินค้า เราก็เลยมีวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเรียกว่าบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้กลับมาเป็นทุน แล้วรวมตัวกันเป็นทีม แล้วสร้างองค์กรขึ้นมา และถ้าเกิดใครนะคะ สนใจที่จะเข้าคอร์สนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะกดลิงก์ข้างล่างเข้าไปฟังพวกเราได้ อย่าลืมนะคะ เราต้องรู้ตัวเองก่อน เราต้องรู้การตลาดให้ชัดเจนก่อน เราถึงรู้ว่าเราเหมาะกับแบบไหน และเราควรเลือกใช้ช่องทางไหน ในการพาตัวเองขึ้นบนโลกออนไลน์